โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยใช้กระบวนการ SWOT Analysis เพื่อให้ทราบจุดแข็งที่ต้องคงมาตรฐานไว้ จุดอ่อนที่ต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ท้าทายกับอุปสรรค รวมไปถึงใช้โอกาสที่มีให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนานักเรียนและโรงเรียน จัดประชุมเพื่อปรึกษาหารือ ทั้งในรูปแบบของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการประชุมระดับชั้น โดยมีเป้าประสงค์ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล ผ่านวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นจัดการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลโลกที่มีคุณภาพ โดยการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่าย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้จัดทำหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ยลยินถิ่นฝาง ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ปลูกฝังให้เห็นคุณค่าของตนเอง ประยุกต์ใช้ความรู้เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง รักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นเมืองฝาง มีความคิดสร้างสรรค์ สู่การเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลาย จากการใช้นวัตกรรม เอฟ ซี Insight Model เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ ที่โรงเรียนได้ตั้งไว้ คือ ยลยินถิ่นฝาง สรรสร้างนวัตกร เมื่อคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ได้ประกาศให้โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นสถานศึกษานำร่อง พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่รุ่นที่สอง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ แก่ชุมชน และผู้ปกครองรับทราบ ผ่านเพจ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนและสาธารณชนรับทราบข้อมูลการจัดการเรียนการสอน ที่มุ่งส่งเสริมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยจัดสาระการเรียนรู้รายวิชาที่หลากหลาย สอดคล้องกับความสามารถ ความถนัด หรือความสนใจของผู้เรียน และสภาพสังคม หรือท้องถิ่นในปัจจุบัน รวมทั้งมีกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อให้หลักสูตรยลยินถิ่นฝาง สามารถนำไปใช้ในการพัฒนานักเรียน ตามผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ จึงได้จัดทำขั้นตอนการพัฒนาหลักสูตร เจ็ด ขั้นตอน โดยประยุกต์ตามรูปแบบแนวคิดของสงัดอุทรานันท์ คือ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน สอง กำหนดจุดหมายของนวัตกรรมการศึกษา สาม คัดเลือกจัดเนื้อหาสาระและการจัดการเรียนรู้ สี่ กำหนดมาตรฐานการวัดผล ห้า พิจารณานำนวัตกรรมไปใช้ หก วิจัยและติดตามประเมินผล และ เจ็ด ปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมการศึกษา เพื่อให้การใช้หลักสูตรสามารถลดความเหลื่อมล้ำของผู้เรียน มีทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีสมรรถนะที่สำคัญ หก ด้าน โดยมอบหมายให้แต่ละระดับชั้น ดำเนินการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสมรรถนะที่เหมาะสมกับช่วงชั้น แบ่งออกเป็นรายวิชาเพิ่มเติม หก รายวิชา แยกตามระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้แก่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ก้อนไกด์ตำนาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สืบสานวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เป็นผู้นำสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ฮักฮอมภูมิปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า เจิญมาแอ่วผ่อกอย และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นวัตกรน้อยเมืองฝาง ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้เริ่มจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในวันศุกร์ คาบที่ หก ถึงคาบที่ เจ็ด และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ในวันพฤหัสบดี คาบที่ แปด ถึงคาบที่ เก้า มีรูปแบบวิธีการวัดและประเมินผลฐานสมรรถนะ ที่มีการมุ่งวัดสมรรถนะอันเป็นองค์รวมของความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยวัดจากการสังเกตพฤติกรรม การปฏิบัติที่แสดงออกถึงความสามารถในการใช้ความรู้ เน้นการประเมินตามสภาพจริง ใช้สถานการณ์เป็นฐาน ผู้เรียนได้รับการประเมินตามลำดับขั้นของสมรรถนะที่กำหนด ซึ่งหากไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน นักเรียนต้องได้รับการซ่อมเสริมช่วยเหลือ เพื่อให้สามารถผ่านเกณฑ์การประเมิน และก้าวสู่ลำดับขั้นต่อไป จนกระทั่งรายงานผลการประเมินอย่างเป็นระบบแบบแผน และตรวจสอบได้ การกำกับติดตามให้การจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงได้นำรูปแบบการนิเทศ จากคณะผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และหัวหน้าระดับชั้น ให้ข้อเสนอแนะเชิงสร้างสรรค์ นำไปสู่การพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมกับกระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาคุณภาพนักเรียนร่วมกันในระดับชั้น แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร และการรายงาน พี แอล ซี ตามรูปแบบของโรงเรียนที่กำหนดร่วมกัน เพื่อให้การขับเคลื่อนบริหารจัดการหลักสูตรสาระเพิ่มเติม ยลยินถิ่นฝาง มีระเบียบแบบแผนตามที่กำหนดไว้ โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้นำรูปแบบการบริหารวงจรคุณภาพ Plus Model ใช้ในการประกันคุณภาพ ภายใต้ประกาศนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีความเชื่อมั่นในคุณภาพ ต่อกระบวนการส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียน และสอดคล้องตามระบบประกันคุณภาพ
ใส่ใจไว้มั่น มานะ